มาพี่น้อง หัวเขาเรียกอะไรนะ ไอ้หน้ากากหมูคุณยายเจียวเอาน้ำมันไปรอบแล้วนะ ตอนนี้ คุณยายบอกคุณยายกินไม่ไหว มันเหนียวแล้วคุณยายกินไม่ไหวคุณยายบอกให้เอามาผ่านน้ำมัน อุ่นอีกรอบนึงมันจะได้กรอบนะ จะได้กรอบก็นั่ง รับประเจี๊ย กับข้าวเหนียวนะคะ นี่นะ สักหน่อย นะคุณยายทอดไปอันนี้รอบแล้วเรามาเจียวใหม่อีกรอบ นะคะ มันกรอบๆจักหน่อยนะ น้องหมาน้องแมวเคี้ยวเล่น นะ คนเคี้ยวเล่นนะคะ จัดไปพี่น้อง กากหมู จุกๆเลยจ้ะ จัดไปนะจ๊ะ